ขนมถ้วยชาไทยนะคะ กุ้งก็ลองทำลองประยุกต์ดูนะคะ ไม่คิดว่าเขาจะอร่อยแล้วลงตัวเข้ากันนะคะ หอมชาไทยแล้วก็มันเวลากินเนี่ยมันหอมชา มันเข้ากับกะทิลงตัวมากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะจ๊ะตัวเอง เราเริ่มจากนะคะทำน้ำชาก่อน ใช้น้ำเปล่าประมาณ 2 ขีด ชายี่ห้ออะไรก็ได้ 2 ช้อนโต๊ะเอาไปตั้งไฟให้เดือด พอเดือดปุ๊บก็แช่เขาไว้สัก 2-3 นาทีแล้วเอาไปกรองเอาน้ำชาออก เราจะใช้ชาจริงๆแค่100 กรัมเท่านั้น อันนี้ส่วนของตัวแป้งนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้า 1 ขีด แป้งเท้ายายม่อม 2 ช้อนโต๊ะนะคะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะ แป้งเท้าคนตะล่อมตะล่อม2แป้งนี้ให้เข้ากัน ใช้น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บอย่างดีนะคะ 125 กรัมคลุกเคล้าบี้จนแป้งเป็นเม็ดร่วนๆแบบนี้ แล้วเราก็จะค่อยๆใส่กะทิไปค่ะ 375 กรัม พอคนจนหมดผงแป้งปุ๊บ เราก็จะใส่กะทิที่เหลือทั้งหมดลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากัน เอาไปกรองผ่านตะแกรง1รอบ เพราะว่าแล้วใส่ชาไปก่อนตัวเอง ใส่ชาไปด้วยนะคะ น้ำชาที่เราใช้จริงๆแค่100 กรัมเท่านั้นนะคะ 1 ขีดแล้วเอามากรองผ่านตะแกรงค่ะ เพราะว่ายังมีเศษน้ำตาลและแป้งยังละลายไม่หมด พักไว้ก่อน อันนี้ส่วนของหน้านะคะ หน้ากะทิ แป้งข้าวเจ้า 80 กรัม น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 2 ช้อนชา คน 3 อย่างตะล่อมให้เข้ากัน แล้วใช้กะทิ 520 กรัม ค่อยๆใส่ค่อยๆคนกันไปจนหมดผงแป้ง แล้วก็ใส่กะทิที่เหลือทั้งหมดลงไปเลยนะคะ ไปกรองผ่านตะแกรง1รอบ เพราะว่าจะได้เศษแป้งจะได้ไม่มีนะคะตัวเอง แล้วก็เตรียมไปตั้งหม้อซึ้งกันได้เลยนะคะ เราจะนึ่งถ้วยตะไลนะคะ 5 นาทีก่อนนะคะ ขนมของเราจะได้ไม่ติดถ้วย ก่อนหยอดขนมทุกครั้งต้องคนนะคะ แป้งจะได้ไม่นอนก้นนะคะ หยอดไปครึ่งถ้วยแบบนี้นะคะ นำไปนึ่งไฟกลางนะคะ 5 นาที พอครบ 5 นาทีแล้วเปิดฝาออกมาแล้วหรี่เป็นไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ ตัวเองเราจะเอามาหยอดหน้ากะทิกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่หรี่ไฟเดี๋ยวน้ำร้อนจะลวกมือนะคะ ก่อนหยอดนะคะ ก็ต้องคนแปะคนกะทิด้วยนะคะ เดี๋ยวเผื่อแป้งเขาจะนอนก้นหยอดไปให้เต็มถ้วยแบบนี้เลยค่ะ หยอดไปทั้งหมดเสร็จปุ๊บ นึ่งด้วยไฟแรง 10 นาทีนะคะ จำไว้ตัว 5 หน้า 10 นะคะ อย่าลืมเช็ดฝาหม้อ พอครบเวลา 10 นาทีเขาบอกเลยว่าสวยงามแตกมันนะคะ นึ่งไฟแรงนะ หน้ากะทิอ่ะ นึ่งตัวเนี่ยไฟกลาง นึ่งหน้าเนี่ยไฟแรง แล้วก็เอามา พอเขาเสร็จปุ๊บ เอามาตั้งทิ้งไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ ค่อยแคะออกจากถ้วย ขอบอกเลยว่ารสชาติหอมอร่อยลงตัวนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆ จะได้เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นขนมถ้วยชาไทยนะคะ ถ้าเปลี่ยนจากชาไทยไม่ชอบ เป็นใบเตยหรือเป็นน้ำเปล่าก็ได้ตามชอบเลยนะคะ ไปประยุกต์เอาเด้อพี่น้อง ขอบอกเลยว่าอร่อยลงตัวทำขายได้เลยนะจ๊ะ